เออล้มคิ้วแตกเพื่อนทำคิ้วแตกก็ยืนตรงนี้ แกเคยใส่บาตรเปล่า เคยใส่บาตรเปล่านี่ข้อนี้ ภิกษุทำความศึกษาว่าเราจะรับบิณฑบาตโดยเคารพรับแบบไหนรับโดยเคารพ ก็คือ ไม่ต้องถึงกับไปแสดงความเคารพกับเขา แต่เราใช้วิธีไหนครับ ยืนสำรวม อ่าเวลายืนจะไปห่างครับ บางองก็ยืน เฮ้ยเฮ้ย โยมโน่นหน้าตาดีเว้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะอ๋อ แกใส่ไม่เป็นเลย แกก็แบ่งให้แฟนแกครึ่งหนึ่งดิอย่าไปทำบุญคนเดียว
ต่อยกว่าผมเลยได้เจมอ่ะเจมต่อยชาติต่อยชาติ
บางคนครับ
ที่ได้นานเหรอ
ไม่ได้ใส่ถุงอย่างนี้เวลาไปใส่บาตร
ไอ้บ้านเปิดมาต้องเอาป้าลองจับป้าดีดีดีแอม
วิธีการเปิดบาตรครับมันเปิดได้สองลักษณะ อย่างแรก เปิดอย่างนี้ ใช่ป่ะ เปิดอย่างนี้อย่างที่สองเปิดไงเปิดไงเอออย่างนี้ ถ้าคนแก่จะใส่บาตร เอาหนูแกไปหยิบนี่มา นี่มันใส่ถูกป่ะครับ ใส่ไม่ถูกเอาออกมาใหม่ครับ การใส่บาตรแกดูดิว่าบาตรเนี่ยปากเล็ก ตรงนี้มันบาน ต้องใส่ทีละอย่างอ้าวใส่ครับ ไม่ต้องมามองเลไปทางโน้นแกมองดูจะไปบาตรแกเลย เลไปทางโน้นเรื่อยเลยอ่า ใส่บาตรไปแล้วอ้าวให้พรครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เออ ไอ้ที่เขาเล่าให้ฟัง พระเก่าไปบิณฑบาตหมด แต่ไปฉันเช้าหมด เหลือพระใหม่สามรูปบวชเมื่อวานนี้ โยมมาสามสี่คนโยมสาวๆมาใส่บาตร อ่าหลวงพี่คะฉัน ขอใส่บาตรนะคะวันเกิดค่ะเอาได้โยมมาใส่โยมใส่เรียบร้อยแล้ว อ่าพระใหม่ตายแล้วกูยังให้พรไม่ได้เลยเว้ย ทำไงดีวะ อภิวาก็ไม่ได้สัพพีก็ไม่ได้ เอาปรึกษาเฮ้ยเอาไงวะอ๋อ ตกลง โยมรับพรนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you โยมถูกใจมากครับ ท่านให้พรวันเกิดจริงๆเราจะไปใช้ไม่ได้นะครับโยมจะใส่บาตรวันเกิดแล้ว